มาหาแม่เร็ว เข้ากล้องเร็ว เข้ากล้องนำแม่ ติ้งต้องของนี่แม่นี่ อัปเดตให้หมู่เบิ่ง ออกมาแดงจึ่งครึ่ง ได้สามเริ่มสามเดือนจังไดจังขาว นั่นมักกล้องหลายเอ้อลาเข้ากล้องซะบ่ลูกบ่ ลามักบ่ลูกโอ้แม่ถ่ายวิดีโอให้บักหลาอยู่ กระทิงทอง ซื้อเพิ่น ได้เจ็ดเดือนแล้วจ้ะวันที่ยี่สิบห้านี่ก็เจ็ดเดือน ยังบ่ยาดมได้เอาออกนมแม่เพิ่นก็แล่นมาให้ลูกกินยามท้องนมเพิ่นไข่ แม่ก็จะสมแล้วจ้ะ รอบตะกี้นี่บ่ทันคุณหมอบ่อยู่ เดี๋ยวรอรอบนี้ก็สมแล้วล่ะ มาน้องเพิ่นสมสติงเล เข็มแรกไม่ติดรอเข็มที่สอง คุณหมอไม่อยู่ รออีกหนึ่งรอบ บักลามาเข้ากล่องที่ละลูกไว้มาเร็วหาแม่เร็ว หาแม่เร็ว มามาเออเป็นต้องทันไหมนี่ นั่นนั่นอย่าไปเฮ็ดของเพิ่นเด้อ ว้าย ไปกินก็กล้วยเพิ่นได้ ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไปไปลงไปลงไป เออลงไปขึ้น กินหอดไปตองกล้วยแห้งเฮ้ย เลี้ยงง่ายง่าย เอาอีหยังให้กินก็กินกินหญ้าบ่เคยเฮะ ฮู้จักเลี้ยงแต่บ่ฮู้จักขาย แชร์ให้เอื้อยพี่น้องเฮาเบิ่งว่าซอยตีราคาแหน่สมมุติว่าเฮาขายแม่ลูกคู่จั่งซี้สิขายราคาเท่าใด ฝากเอื้อยอ้ายบอกแหน่เด้อให้คำแนะนำแหน่ มือใหม่ เพิ่งจะเลี้ยงนี่ละจ้ะขึ้นทำงานเราขึ้นมาอยู่บ้าน อำเอ้ยแนมกองในหลาเร็ว แม่ถ่ายรูปให้อีหลาเร็ว อำเอ้ยแนมกองแน่ แนมกองแน่เร็ว <laughs> เร็วแนมกองแน่ อีหลาสิมีลูกสาวให้แม่ได้บานนี่ น้องสติงได้บานในต่อไปนี่ มีลูกสาวให้แม่เด้อ